เหมือนสวรรค์เลยค่ะ ขาวโพลนไปทั่วทั้งป่าตรงนู้นเลยค่ะเพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวพี่ย่าจะพาเดินไปชมนะคะ แต่ตอนนี้พี่ย่าจะเดินไปแวะดูขอนเห็ดของพี่ย่าก่อนนะคะ เดี๋ยวตามพี่ย่ามาเลยจ้ะไปจ้ะ อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อากาศดีแบบเวอร์วังอลังเลยค่ะ เดี๋ยวสายตาก็ขอ สาดส่องไปหาเห็ดก่อนนะจ๊ะ ไปจ้ะ เห็ดนางรมนะจ๊ะ เห็ดนางรมน้อยหอยสัง เห็ดนางอันนี้คือเห็ดนางรมขาวนะจ๊ะ จะคนละพันธุ์กันกับเห็ดนางรมดำ มันแล้วแต่ตอไม้แล้วแต่ขอนไม้นะคะ เพื่อนๆว่าเขาจะออกมาเป็นสีไหนอะไรยังไงจ๊ะ พี่ย่าไม่เก็บนะมันน้อย หางไก่งวงค่ะเพื่อนๆ เต็มขอนเลยจ้ะ หางไก่งวงค่ะ สวยเนาะ ยังมีอีกนะ นู่นค่ะ หางไก่งวงล้วนๆ เห็ดยานะจ๊ะ นี่ค่ะ ถ้าจะเอาก็เอาได้นะคะ พอไปแช่น้ำปุ๊บเขาก็จะเต่งตึงตึ้งขึ้นมาเลยค่ะ แต่ว่าพี่ย่าคงไม่เก็บนะคะ เขามีน้อยค่ะ ไม่อยากเก็บค่ะเพื่อนๆ ไม่อยากกินแล้วเบื่อแล้วค่ะ ก็เอาไว้นี่แหละค่ะ เอาไว้ที่ขอนนี่แหละจ้ะเขาก็อยู่อย่างนี้แหละ สวยมากเลยจ้ะ มึง เห็ดมันเน่าไปแล้วนะ มันแห้งคาตอไปแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ไปชมดอกไม้กันจ้า หางไก่งวงดำ ค่ะ อันนี้คือหางไก่งวงนะคะเพื่อน เต็มไปหมดเลยจ้ะ เต็มขอนเลยจ้ะ สวยนะคะ สวยมากค่ะ ป่าในฤดูนี้เนาะ เฮ้ยทุกคน เห็ดมันแห้งไปแล้วจ้ะ นี่ดู แห้งไปเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศในป่านะคะ ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายนะคะเพื่อน ดอกไม้ป่างาม ออกเต็มป่าเขาโพลนไปหมดเลยค่ะ สวยมากๆ เดินไปทางไหนก็ เต็มไปหมดเลยค่ะ เห็ดหูหนูเหลืองแห้งไปแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> มึงเห็นขอนที่อยู่ด้านหน้านู้นไหม พี่ย่าเคยได้เห็ดนะเว้ยตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเผื่อมีเห็ดให้เราเก็บเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีเห็ดหลงฤดูให้เราได้เก็บกันเหมือนคลิปวิดีโอที่ผ่านมาที่พี่ย่าได้เห็ดนางรมไงเพื่อนๆไป เผื่อเราจะโชคดีอีกเนาะ คือเห็ดเขาแห้งเหี่ยวไปแล้วนะจ๊ะทุกคนเขาแห้งเหี่ยวไปแล้วตามกาลเวลาแหละมันไม่ใช่ฤดูของเขาเนาะ ก็ขอนไม้ขอนเดิมของพี่นั่นแหละค่ะ ที่พี่เคยพามาเก็บเห็ดหูหนูเนาะแล้วก็เห็ดนางรม จ้ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ฤดูกาลมันเปลี่ยนไปอะเนาะมันเป็นฤดู ใบไม้ผลิ ดอก Anemoner ก็เกิดขึ้นเต็มป่า อย่างความสวยสดงดงามให้ป่า เสียงนก จิบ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 ร้อง เนี่ยเห็นไหม ใบไม้เริ่มผลิออกมาค่ะ Anemoner จะอยู่มีชีวิตอยู่อีก14วันแล้วเขาก็จะหายไปค่ะแล้วใบไม้ก็จะเริ่มผลิออกมาค่ะเพื่อนๆจ้ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ มึงไม่อยากออกจากป่าเลยทำไมรู้ไหมเพราะป่ามันสวยเว้ย <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละมันขาวไปหมดเลยอ่ะเพื่อนๆมันขาวมันสวยมัน นี่ นอนเลย โอ้ย เพื่อนๆ มุมนี้สวยมากเลยจ้ะ มีผึ้งมาตอมดอกไม้อยู่ เนืองๆนะคะเพื่อน คือผสมเกสรค่ะ มีเวลาอีก 14 วันที่เราจะได้ชื่นชมธรรมชาติอันสวยสดงดงามในป่าแห่งนี้นะคะ ป่าเห็ดของพี่ย่านั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆทยอยตายไปนะคะเพื่อน แล้วก็ตรงนั้นก็จะมี แมลงภู่นะคะ กำลังผสมเกสรอยู่อย่างขมักเขม้น จากต้นนู้นมาต้นนี้ดอกนี้ไปดอกนู้น นะคะ สวยมากฤดูนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ งามยาวไปนู่นค่ะ สีม่วงสีเหลืองสีขาวสีชมพูค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ย่าก็พามาดูป่ามาสังเกตเห็ดนะคะ ว่าจะมี ออกมาแบบว่าเซอร์ไพรส์ให้พี่ย่าได้เก็บกันไหมนะคะ แต่พอเข้ามาในป่าเหมือนสวรรค์เลยค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้กำลังเบ่งบานค่ะ ฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้ยินเสียงธรรมชาติ เสียงนกร้อง แล้วก็มีดอกไม้สีสวยงาม สวยสดงดงามในป่านี้เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มป่าเลยจ้ะเพื่อนๆ ดอกไม้กำลังเบ่งบาน ไม่ใช่เบ่งบานสิ ตูมๆนะคะกำลังออกดอกสวยงามค่ะ ชมบรรยากาศในป่ากันค่ะทุกคนสวยงามมากเลยจ้ะ ตอนนี้ดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิก็กำลังจะขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะ สวยมากค่ะ
Goddag igen.
Hej igen. Kender du de, at hvad hedder de for den gule her?
Hvad de hedder?
Ja, hvad det hedder?
Jeg aner det ikke. De hvide, det er jo anemoner.
Anemoner?
Ja.
Oh, yeah.
Men det er de gule nok også.
Okay, måske.
Men jeg tør ikke at love dig.
Okay, yeah. Kan du have en rigtig god dag?
Ja, lige måde.
Tak.